สโตกมันพอดีปะ พอดีใช่ไหม สวัสดีครับ ประเดิมหน่อยวันนี้ เดี๋ยวน้าจะมาเล่ารายละเอียด ให้ฟังนะครับจริงๆแล้วตัวเดิมที่น้าใส่อยู่ก็น่าจะเป็นตัวตัวไหนนะเอามาเปรียบเทียบหน่อยดิ เออตัวเดิมตัวนี้จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นเขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวควีนใช่ไหม อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหม มิกกี้แบ็คครับปรับแปดครับซับแทงครับโหลดย้ายแหนบ หน้าหนึ่งหลังสองหน้าสองหลังสามหน้าสองหลังสี่ถึงห้านิ้วครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับสวัสดีครับ ปรับแปดใช่ไหม อ่าไหนลองปรับดิ นี่ครับมีสายด้วยนะครับแม่งน่าจะเจ๋งว่ะเดี๋ยวนะต้องลอง เออนะต้องลองสวัสดีครับสวัสดีอ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับนะครับ นี่ นี่ ชุดนี้หมื่นเจ็ดครับไปเดี๋ยวนะจะลองฟิลหน่อยก็จริงๆแล้วก็รอกันค่อนข้างที่ยาวนานนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะ มาเลย มาแรกแรกเลยก็คือ อาจจะมีที่น้าที่เดียวนะครับน่าจะมาสักยี่สิบคู่ มีไม่เยอะนะครับก็ จะพยายาม ทำมาเรื่อยๆจะไม่ให้ขาด สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับ เฮ้ยมึงติดติ๊กเกอร์ยังโถเอ้ย นี่ ติดติ๊กเกอร์ไม่ติดเลยเหรอ ฮะ อ๋อมันติดทับแท้งเหรอ ไหนวะ สวัสดีหนึ่งพันคนดูนะครับอ๋อมันมันติดซับแท้งใช่ไหม อ้าวโอเคใส่เลย มึงต้องปรับลองปรับดูแล้วก็ลองวิ่งดูนะ คือจริงๆแล้วตัวนี้มีแปดระดับใช่ไหม อ่ามีแปดระดับครับใครอยากหนักอยากเบา หนาบอกได้เลยว่าแม่งแป๊บเดียวเลยรู้ภาพเลยครับ นี่เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งคนดูอ่ามาเลยครับก็ ของเพิ่งมาเมื่อเช้านี่นะครับเอ้ยมาตอนบ่ายๆนะก็จะลองเลยครับกับ อี ซู สองพันยี่สิบ อ่าเป็นตัวเก่าก็ได้นะครับตัวใหม่ก็ได้ตัวเก่าก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่นะว่ามันจะโอเคกว่า นะคือแหนบตัวนี้แหนบมันสามแผ่นเดี๋ยววันนี้เราจัดกันเลยครับของเทพแน่นอน สุดแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวก็จะลองเทสกันเลยครับวันนี้ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีด้วยนี่ครับก็เดี๋ยวจะลอง test ออกจริงๆแล้วตัวนี้มันก็ดีอยู่นะครับตัวควีนนะ จริงๆตัวนี้ อ่า น้าใช้ตัวนี้อยู่นะก็มีตัว sub tank มาคือจริงๆแล้ว sub tank นี่ อ่ามันจะมีเฉพาะตัว ตัว standard นะครับตัวโหลดค่อนข้างที่จะยังไม่ทำอ่าน้าก็เลยให้โปรเวนเดอร์สั่งทำขึ้นมา สำหรับสายซิ่งอยากจบอยากสุด เอฟ ซี อ่างทองด้วยนะครับอ่านี่เลย ปรับปรับ ปรับเบอร์สี่ก็พอนะ เบอร์สี่ สวัสดีครับมาสวัสดีสวัสดี ครับผมก็ ทุกอย่างจะดีไม่ดีนะน้าก็จะขอ test ด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าน้า test ผ่านแล้วรับรองได้การันตี แบรนด์น้าการันตีแน่นอนครับ ถ้าน้า test ผ่านแล้วน้าจะบอกว่าสุดก็คือสุดครับ แต่รับรองได้นะครับค่านี้นะครับโปรเดอร์นะครับ ผลิตอะไรออกมารับรองได้เลยว่าสุดแน่นอน ก็เป็นตัวที่น้าขายดีที่สุดในร้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ ตอนนี้น้ามาใส่ตัวเจ้า เอ ดี นะครับ นี่เจ้า เอ ดี เลย มาดิโถเอ้ยก็นี่เลยนะครับสาย สายช่างอ่านนะครับอ่า X Max นะครับวันนี้ก็จะมาเอาตัวอ่าล้อใช่ไหม อ่าถ้าใครจะอยากได้นะครับเป็นล้อฟอสนะครับใครอยากได้ก็ อ่าเป็นล้อเบานี่ครับใครอยากดูสายมอไซค์ครับนี่เลย สายมอไซค์นี่ครับ นี่เลยมีสีทอง สีน้ำเงิน นี่เลยครับ อันนี้เป็นล้อเบาใช่ไหม ขับแล้วต้องหวิวแน่นอน แรงกว่าเดิมใช่ไหม ใช่ไหมช่างอันใช่ไหมอ่าไปได้เลยครับช่างอันสระบุรีครับนี่แรงกว่าเดิมแน่นอนก็วันนี้ก็จะเอาสีทองไปสีน้ำเงินแล้วก็จะมีสีแดง สามสี ไอ้ลอง test รถดิ เอารถลงดิ เอารถลงดิ นี่ครับอ่ามานี่เลยครับก็ไปได้เลยครับช่างอันสระบุรีนะครับอ่าอยู่ที่สระบุรีนี่เลยมือขี่มือขี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวน้าก็จะ test นะครับว่า feel ในการขับเป็นยังไง ขึ้นลงเป็นไง นี่ก็มีหนึ่งลำนะครับหนึ่งลำที่เพิ่งเสร็จไปนะครับ นี่ครับก็ใส่ เอส อี สามสิบเจ็ด เค นะครับใส่ยางห้าสิบนะครับ ยีราฟแคะ เอฟ ซี แปดริ้วด้วยนะครับยีราฟแคะครับแนวนี้กำลังมาครับอมอมอวบอวบ นี่เลย อ้าวมาแล้วครับลงแล้วนี่เลยดูเลยครับ นี่ครับนี่ครับ เราต้องเป็นคน test ครับพอสั่งผลิตมาแล้วนะก็ต้องเป็นคน test ว่า จบหรือไม่จบ ถอยมาถอยมา นี่ครับเดี๋ยวรอน้าจะลองดูตรงช่วงที่ขึ้นลูกระนาด เอาเอาช่วงที่มันขึ้นลูกระนาดดิ อ่า test เลย test เลย อ่านะครับอันนี้ก็ลองลองตรงเบาๆนะครับ เอาหนักๆก็ดิถอยมา เดี๋ยวนะครับ เอาขึ้นแรงขึ้นเร็วหน่อย ถอยไปอีก เดี๋ยวลอง feel นะ feel ล้อหลังเป็นไงบ้างครับ อ่า อ่าเดี๋ยวถามช่างนะครับว่า feel เป็นไงบ้าง ต้อง test ต้อง test feel ลูดมาเลย ลูดเลย ผ่านครับโอ้โห ผ่านครับ บอกได้เลย ผ่านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หมูหยองหน่อย รุดไปไหน ล้ออะไรวะล้ออะไรวะ ล้อเดิมเหรอ ไม่มีอ่ะเออ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์หมูหยอง เป็นไงหมูหยอง สเต็ปเป็นไงหลัง
เทพเทพ
เทพเบ้า
ของมันต้องมีครับผม
จบเบ้า
จบแน่นอน
อ่า
ยี่สิบคู่
อ่า
ขายกี่วันดี
อ่า <laughs> มีโปรใช่ไหม
มีโปรนะมีโปร ใช่
อีตอนที่ขึ้นลูกหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
นุ่มครับไม่มีไม่มีอาการ
อ่าผิดจากอันเดิมไหม
จากเดิมครับเปลี่ยนแล้วต้องดีกว่าเดิม
โอ้ หน้าหมูหยอง
ล้อยางนี่มีโปรนะครับผม
นี่นี่
สี่สิบแปด
<laughs> ย้ายแหนบนะย้ายแหนบหน้าหลัง เจ็ดพัน ครับ สองพันยี่สิบ ย้ายแหนบหน้าหลัง เจ็ดพัน นะครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ครับก็ test แล้วครับคือผ่านแน่นอนคือจริงๆแล้วตัวโหลดย้ายแหนบจริงๆแล้วซับแท้งค่อนข้างที่จะหายากนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมก็ให้โปรเฟนเดอร์ทำขึ้นมาให้นะครับก็ อ่าเพิ่งจะเสร็จวันนี้ครับก็ลอง test ด้วยรถตัวเองนะครับก็ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงแต่สำหรับรถราคาคันเป็นล้านนะครับคู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันปรับแปดซับแทงโหลดนะฮะนะว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงสำหรับคู่หลังนะครับ จริงๆคู่หน้าเลือกเป็น mono ก็ได้ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย แต่คู่หลังคือจริงๆแล้วให้วิธีการมันจะไม่ไป กำจัดแหนบครับถ้าแหนบมันกระเด้งกระด้างนะว่าตัวนี้จบแน่นอนนะครับก็ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับก็ สเต็ป Profender โหลดย้ายแหนบซับแท้งมาแล้วครับใครที่รออยู่ก็ มาจัดได้เลย วันนี้โอเคนะครับบ๊ายบายครับ